ฮัลโหลทุกคน วันนี้เราจะมาทำ back to school กันนะ นี่เราก็อยู่กับเพื่อน กับเพื่อน <laughs> แล้วก็อยู่กับเพื่อนสองคนนะทุกคน คือคุณเคยไหมสองคนนี้
ไม่คุ้นเลย ไม่รู้จัก
เฮ้ยได้ได้อยู่นะ
เฮ้ยเฮ้ยหัวหัวกูน้ำตาลอยู่เนี่ย
ตอนนี้ ก็น้ำตาล
น้ำตาลมากค่ะ
ก็ตอนนี้เรากำลังรอป่อมแปมอยู่นะทุกคน ก็กำลังจะถึงแล้ว
ก็แต่บอกว่ารถออก
และนี่ยังใส่ชุดมสามอยู่เลย
มันต้องรออะไรออกอ๋อ
รอจุดแล้วมาปักตรงปกคอ ฮ่าฮ่าทุกคนเราตัดผมแล้วนะ ก็อาจจะจำหน้าเราไม่ได้ มึงกวาดแล้วจากบ้านแต่ว่ากล้องมันสั่นอะ เอาแมสมาให้ปะเนี่ย เออ
เออเหมือนคุณรักษา
โอเคงั้นเดี๋ยวไปตอนเพื่อนมากันเลยนะทุกคน หมอแปมสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
แปมหายไปไหน
อันนี้เพื่อนที่ชอบโดนเราแกล้งประจำนะทุกคน
เดี๋ยวก็ใส่ถือไปละ
กำลังเดินเข้าโรงเรียนอ่ะทุกคน ปีนี้อยู่ม สี่ แล้ว ทุกคนอาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงนะ เพราะว่าเสียงรอบข้างแบบมันดัง
Okay.
คิดว่าตัวเองสวยไหม
สวยมาก
คิดว่าตัวเองสวยไหม
มืออะมือไป
เร็วๆโดนเลย ลูก ต้มหัวแก่ ต้ม เดี๋ยวกูจะให้แม่ โอเค อันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศในโรงเรียนนะทุกคน ก็เป็นการแบบมาเรียนเต็มรูปแบบ on-site ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะทุกคน ก็จะปังนิดนึง ก็เรากำลังจะไปโรงอาหารกันนะทุกคน เสียงดังมาก ไม่ได้ยินเสียงเลย เมื่อกี้โดนดุด้วย
อยากแปลกปะ
ยังไม่ได้เอาหนังยังไม่ได้เอาหนังสือเลย เดี๋ยวเราจะไปเอาหนังสือด้วยนะทุกคน
ไม่ได้ไปเอาหนังสือดี
หนังสืออยู่ไหนวะ
ห้องการเงินไปแล้ว
เออไม่ต้องอันนี้เราไปทุกคนเดี๋ยวไปเอาหนังสือกัน เราแบบไม่ได้มาวันรับหนังสือ เพราะเราอยู่ต่างจังหวัดด้วยวันนั้นอะ เป็นอะไร เมื่อพาไปเอาหนังสือหน่อย
ร้อนมากอยากได้
<laughs> ทุกคนเรากำลังจะมารับหนังสือกัน ว่าอันนี้ห้องการเงิน ทุกคนเราก็อยู่กับชุติการสองคน เพื่อนเราไปซื้อน้ำอยู่ตรงนู้นนะเห็นปะ สองคน เรากำลังกินแซนด์วิชอยู่
โอ้ยผมว่าร้อน เอาให้เห็นนะเลย
มึงหน้ากูเหี้ยมาก Thank you Thank you
มึงไม่ทา กันแดดอะทำให้สิวขึ้น
Thank you so much กูทานกันได้แล้ว
ทาแล้วเหรอ
ใช่
ไอพี่ให้มากี่บาทจริงเหรอ
ใช่ กูทาเจลละลายสิวไปด้วยนะเมื่อเช้าอะแล้วก็ทากันแดดครับ เฮ้ยแต่หน้ากูดูดีขึ้นนะไม่ค่อยมีแบบ ไม่ค่อยมีติดละ
แต่ตอนนี้กูอยากมีทิชชู่
ก็เดี๋ยวไปเจอกันนะทุกคน ไปแล้วตอนนี้เรากำลังกินเสร็จแล้วเรากำลังจะไปจัดแถวเข้าแถวกันนะทุกคน อยู่กับเพื่อนรัก แล้วดูเงาเงาๆนะ ไป แล้วอยู่มสามนะเพราะปีหน้าเราจะไปสอบเตรียมอุดมใหม่นะทุกคนรอติดตาม เราจะไปสอบแผนวิทย์คณิตนะทุกคน นี่นี่ก็เป็นโซนจัดแถวของเด็กมหนึ่งกับมสี่ก็คือเราเป็นเราอยู่มสี่
เออสวยเออสวยมาก
ห้องไหนอ่ะอุ้ยเราต้องแยกกันแล้วว่าดีอย่างเงี้ย
มันก็ต้องแยกกันอยู่แล้วปะวะ
ทุกคนอาจจะยังไม่ได้ถ่ายคลิปนะเพราะว่าโทรศัพท์เป็นของเทย่าโทรศัพท์เรากล้องมันสั่นอะ ยังไม่ได้ซื้อใหม่เลย ไม่ให้ดูบรรยากาศกัน นี่ก็เป็นกำลังจะจัดแถว สวัสดี
ไปหลังเขาบอกว่าเรียนค่ะคณะ
โอเคงั้นเราไปก่อนนะทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่อ๋อทุกคนก็คือหลังจากเมื่อเช้า ก็คืออะไรก็คือครูไม่ให้เล่นโทรศัพท์แล้วก็กล้องโทรศัพท์เราสั่นแล้วคือเนี่ยเราใช้โทรศัพท์เพื่อนถ่ายอยู่เว้ยทุกคนนี่คนนี้แล้วแบบประเด็นอยู่คนละห้องไงก็เลยแบบ ไม่ได้ยืมแบบอาจจะไม่ได้ถ่ายช่วงเรียนนะทุกคนก็คือตอนเนี้ยเป็นพักเที่ยงของเราแล้ว อะไรอ่ะ ก็คืออยู่กันเหมือนเดิม ก็คือเราเลิกเรียนแล้วแต่ว่า นี่ยังไม่เลิก คลิปนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากเพราะว่ากล้องโทรศัพท์เราสั่นด้วยแล้วก็ไม่ได้ถ่ายแบบในห้อง ก็นี่ยืมโทรศัพท์นุ่งเทถ่ายเดี๋ยวมาแป๊บนึง โอ๊ยไปหาอีเทกันดีกว่าทุกคน แล้วก็เราก็จะรอนางถึงบ่ายสามเพราะว่านางเลิกเรียนบ่ายสามแป๊บนึง ร้อนอ่ะดูดิทุกคน หนักมากก็คือยังไม่ได้หนังสือเลยตอนนี้ หนังสือบอกครูบอกให้เราเอา ให้เราเอาก่อนเพราะว่าหนังสือครัวมันไม่พอ อันนี้เป็นโรงอาหารเรานะทุกคน แต่ยังไม่ได้กินข้าวเลยเราเหนื่อยมากอะ ดูเหงื่อเราก็รู้แบบเรียนอยู่ชั้นหกทุกคน ไม่ได้พาไปทัวร์เลยเพราะว่ากล้องสั่นมันถ่ายไม่ได้ ก็แบบไม่ค่อยมีอะไรมากคลิปนี้อ่ะเห็นนิดหน่อยเออคลิปสั้นๆ เพราะไม่ได้ลงมาหนึ่งเดือนแล้วขอลงบ้าง หน้าดำจัง
คนสวยอ่ะ
เฮ้ยกล้องกล้องดีอ่ะชอบอ่ะไปเข้าไป
มึงจบแล้วมึง
ขออนุญาตใส่แมสก่อนนะทุกคนก็
มึงไม่ถือเอง
มึงเอาถือไป มีคนแบบใจดีถือ power bank ให้เราด้วยทุกคนแบบใจดีเวอร์
ทำได้ดีแล้วก็
โอ๊ยใครโทรมา คลิปนี้มีคำหยาบ
น้อยครับ
หนึ่งล้านคำ
น้อยไป
สิบล้านคำ
น้อยอีกเมื่อกี้หน้าออกนิ่งๆ
มาแล้ว เลิกแล้วทุกคนเลิกแล้วพวกนี้เลิกแล้ว
ไปเดินสยามก่อน
วันนี้
ให้พี่การได้รูปบ้าง
เออไม่ได้ถ่ายตอนเรียนเลย
กูถามกูถามเหอะไอ้เหี้ยตรงไหนสวยบ้าง เพราะมึงเลยเธอเขาลำบากกันหมด แล้วลิฟต์มันใช้ไม่ได้ตรงเนี้ย
ลิฟต์ใช้ได้ฝั่งนู้นเราไม่มีใครกล้าใช้เลย
ฝั่งเนี้ยนะ
ฝั่งนู้นอ่ะ
ก็ลิฟต์มันค้าง
มึงจะกระโดดไปนี่ กูยังกดมันยังลงมาอยู่เลย
แหมถ้ามึงเข้าไปปุ๊บมันค้างขึ้นมาทำไงอ่ะ ไม่มีสัญญาณนะในนั้นนะ อ่าโต๊ะ เสียใจ
มันน่าจะได้ล่างด้วยกัน หน้ามืดมากอ่ะ
เพิ่มแสงดิ มึงไม่มาถ่าย story ด้วยกันอ่ะ เฮ้ยทำไมหน้าเราเททำไมกล้องมันมืดวะ ไปนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรับหนังสือก่อน ทุกคนเรากำลังจะมาเอาหนังสือกันนะ คัช ไม่รู้ว่าหนังสือมาหรือยังเพราะว่าเรามาตอนเที่ยงแล้วครูก็บอกให้มาอีกทีตอนเย็น ทุกคนเรากำลังจะรับเอาตั้งกล้องมาได้ปะ ทุกคนเรากำลังจะมารับหนังสือกัน กูขอมารับหนังสือม สี่ อ๋อโอเค ทุกคนหนังสือหมด แมวไม่ได้ใช้อีกแล้วเออ มันไม่ได้ใช้หนังสืออยู่แล้วอะเชื่อดิ มึงกล้องมัน แล้วตอนนี้ก็ บ่ายบ่ายสามขีดแล้ว ฝนจะตกอีกแล้วทุกคนวันนี้ ไม่ได้ถ่าย vlog ถ่าย back to school บรรยากาศดีมากทุกคน มึงเราใช้กล้องหลังได้ไหม <laughs> เอาสวัสดี สวัสดีรอบสาม กู stop คลิปมาสิบรอบแล้วนะ อยากไปเดอะมอลล์ อยากไปเดอะมอลล์ ทำยัง อุ้ยอุ้ยอุ้ย อันนี้คือเป็นเพื่อนรักเรา
เพื่อนสนิทอะ
ปลอม
ตอนแรกอะบ้านที่อะ
<laughs> พูดคำหยาบได้ไงเนี่ยเดี๋ยวโดนแบนนะ
อืม เหรอ อยากเดินชนนี่อ่ะ
อ๋อสวัสดี
มึงไปเอา
ทำยังไง
เหนื่อยแล้ว
ยังไม่ถึงเวลา
อยากกินโค้กอ่ะ
ซื้อสิ อุ้ยตรงนี้แสงดีจัง เราออกจากเราออกจากโรงเรียนแล้วนะทุกคน เราออกมาทุกคน ทุกคน
เท่าไหร่คะ สิบบาท หัวเลยหัวเลยวะ
เขาให้ตังค์กูไง ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาไป speed คลิปเอาละกัน
ไป
ไปกูไป
มึงไปเนาะ
กลับบ้าน
ทุกคนมันจะเทเราอีกแล้ว
ที่อะไรกูไป
เดอะมอลล์นะ เฮ้ยจริงเหรอ ขอได้เหรอ เฮ้ย ทุกคน very good ความจริงวันนี้ต้องไปกินตีน้อยนะ ความจริงวันนี้ต้องไปกินตีน้อยนะ
ไม่มีตังค์ค่ะ
ทุกคนคนนี้กับไอ้เสื้อเขียวไปไหนวะ
สีเขียว นู่น
กับเสื้อเขียวเขาเป็นแฟนกันนะแปะคลิปแปะคลิป
ดีๆของเธอเขากำลังเดินทางมามาให้ฉันต่อโอ้โอ้โอ้เดี๋ยวก็หายนะคนดี โอ้โอ้
ตกทุกคนฝนตก ฝนตกแล้วฝนตกแล้วฝนตกแล้วอ่ะทำไงดีอ่ะโอ้ยอีดอกปัญญาอ่อนมาก ทุกคนก็หลังจากที่เราเดินออกจากโรงเรียนเราก็ไม่ได้ถ่ายต่อเลยแล้วก็วาร์ปมา เดอะมอลล์กับเพื่อนแล้วตอนนี้เราก็กำลังจะกลับบ้านกันเป็นเวลากี่โมง เป็นเวลาหกโมงสามสิบสี่แล้วนะทุกคนคือเรากำลังจะกลับบ้านกัน
แบบ
แล้ว
แวะเก่งมาก
<laughs> เฮียนั่งอยู่ เค เอฟ ซี ตั้งชั่วโมงหนึ่งอ่ะ ก็สำหรับ vlog back to school นี้ก็ไม่มีอะไรมากเพราะว่า โทรศัพท์กล้องสั่นก็เลยอาจจะไม่ค่อยถ่ายในห้องเรียนนะทุกคนแล้วก็วันนี้เราไม่ได้เรียนเลย วันนี้แบบเหมือนจะเป็นว่างพรุ่งนี้น่าจะได้เริ่มเรียนแล้วก็สำหรับวันนี้เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะทุกคนไปแล้วนะรอติดตามคลิปใหม่ด้วยบ๊ายบาย